สวัสดีครับผมบ่าวโจ YouTube Channel ครับวันนี้บ่าวโจจะพามาชมราคาควายตลาดนัดอำเภอศรีบุญเรืองนะครับเด้อ จังหวัดหนองบัวลำภูครับผม อำเภอศรีบุญเรืองครับ เปิดทุกวันอังคารนะครับเด้อ นี่ครับผมมาชมตัวแรกเลยครับผม
เอามันคือบ่โทรหา
นี่ครับผมเป็นควายผู้นะครับเด้อ ลูกผู้ใดไอ้
ลูกทองเอกครับ
ลูกทองเอก
ครับผม
โอ้ อายุกี่ปีแล้วเนี่ย
ปีกว่าครับ
ปีกว่า
ครับผม
สูงเท่าไหร่ครับเนี่ย บริวัตรครับ
142ครับ
142โอ้ยแข้งขาใหญ่ครับ เบิ่งบันท้าย
ราคาเท่าไหร่
จักปีปีเท่าไหร่กันเนี่ยปีจักเดือนประมาณน่ะมีใบไหมวะ นี่ครับผม
แม่เป็นลูกแสนซีพีครับ
แม่เป็นลูกแสนซีพี นี่ครับผม FC ครับผม ลูกทองอีก สวรรค์แต่แข้งแต่ขานี่แหละครับ มันนะครับผม เปิดกว้างดีนะครับเด้อเบื้องหน้าเบื้องตา
บ่ครับ ที่โยนอยู่เนี่ย
นี่ครับผมโอ้คอใหญ่คอตันดีผู้ใดสนใจขอเบอร์โทรได้
088ครับ
ครับผม
720 8713ครับ
ตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่ครับเนี่ย
เปิดไว้ 190,000 บาทครับ
190,000 บาท
ครับผม
ต่อรองได้หลายไปเลย
ต่อรองได้ครับ
นี่ครับผมลูกทองเอก นี่ครับผมเอกสารครบ ผู้ใดสนใจนะครับเด้อกิ่งกลางสอบถามได้ อ้าวสวัสดีครับพ่อครับ นี่ครับผม คอไง สอนแต่คอนี่แหละครับผม190,000ไว้มาแต่ทางภูเขียวนะครับเด้อผู้ใดสนใจก็โทรสอบถามไอ้เราได้ครับ
ซื้อประวัติได้เลยครับ
นี่ครับผม เช็คก่อนก็ได้เลยครับ
ครับเช็คได้เลยตั้งแต่แม่ตั้งแต่น้องตั้งแต่เย่
นี่ครับผม
พี่สาว
รุ่นนี้เอาไปประกวดก็ได้นะครับเนาะ
ครับสายประกวด
นะครับเบิ่งเงาหางนะครับ ทองอีกครับผม190,000เอาโอเคครับผมมันได้เด้อ
ครับครับผมครับผม
นี่ครับผม นี่ครับผมควายผู้ นี่ครับผม เป็นลูกของผู้ใดก็
ลูกเบิ้มพันล้าน
ลูกเบิ้มพระลั่นเอกสาร
เอกสารนี้มันเจ้าของเขาคุณนี่
ครับผมเอกสารก็มีแต่ว่าน้ำเจ้าของเขาผมเนาะครับเนาะไม่ได้เอามาดอก นี่ครับผมเบื้องหน้าเบื้องตานะครับ ตัวนี้เปิดเวลาเป็นไรครับเนี่ย
เปิดไว้26,500ครับ
26,500 ลูกเบิ้มพันล้าน FC ครับผม
ตัวนี้แม่ 150 นะครับ
แต่ตอนขึ้นนี่เพิ่นให้เท่าไหร่ก็
ตอนอยู่ในท้องแม่คนไหนเป็นล้านครับ
ให้ล้านหนึ่งทั้งแม่ทั้งลูกอ่ะแต่ตอนนี้ก็บ่ได้แล้วครับผม 26,500 ตอนอยู่ในท้องเด้อครับเด้อนี่ครับผมลูกเบิ้มพันล้าน
อยู่ในท้องหรอวะครับ
ผู้ใดสนใจเด้อครับเด้อราคา 26,500 เอาเบอร์โทรศัพท์เนี่ย
095 ครับ
095
195
195
7893
7893ครับผม ควายอยู่ สีชมพูนะครับเด้อ มันสูงเท่าไหร่คือประมาณอาจจะปีแล้วเนี่ย
126 ครับ
126
8 เดือนครับ
ได้8 เดือนนะครับผมโครงสร้างดีนะครับเด้อควรก็ดี โอเคครับมันๆนะครับเด้อครับ นี่นะครับผมควายแม่มันนะครับเด้อได้ลูกมาจากตัวแล้วครับประมาณนี้
สามขาทอง
ลูกสามขาทองครับผม ความสูงกับประมาณ133เนาะครับเนาะ แต่ว่าเบิ่งครับความยาว เบิ่ง ยาวดี ครับพ่อเบิ่งบันไทยด้วยครับ นี่ครับผมเปิดไปเท่าไหร่ก็
50,000 ครับ
50,000เอาเบอร์โทรศัพท์นะครับผม
091
ครับผม
360 3477
ท้องได้เดือนแล้วก็
ท้อง6 เดือนกว่าแล้วครับ
6 เดือนกว่าแล้วนะครับเด้อท้องผู้ใดก็
ท้องปังครับ
ท้องปับปังครับนี่ครับผมผู้ใดสนใจครับผม โทรสอบถามได้ครับผมห้อยปีด ภูเวียงเด้อครับเด้อหมานใหญ่ดี โอเคครับผมมันหมานครับผม ตัวนี้เปิดไปเท่าไหร่ครับ
ได้55ครับ
55,000
ครับต่อได้เบิดมือครับ
นี่ครับผมควายผู้ ต่อได้เบิดมือสูงเท่าไหร่เนี่ย เท่าไหร่ก็140 กว่าๆนี่ครับผม นี่เลยครับเด้อ ควายได้จากปีแล้ว
ได้ปี 4 เดือนครับ
ปี 4 เดือน
ครับ
ลูกผู้ใดก็
ลูกเก้าครับ
ลูกเก้าเจริญเปิดไว้เท่าไหร่ก็
เปิดไป55ครับ
เอาเบอร์โทรศัพท์นะครับ 093 086 1426ไว้เขาอยู่ใส่ฮะ
บ้านลาด
บ้านลาดหัวนาเนี่ย 55,000ราคาต่อรองได้เนาะ อนาคตพอพันครับผมแข้งขาใหญ่ดีนะครับเด้อผู้ใดสนใจโทรสอบถามไอ้เราได้ครับผม โอเคครับผมมันมานเด้อ ลูกเก้าเจริญครับ นี่เลยครับเด้อ ตัวนี้เป็นลูกผู้ใด
เก้าเจริญ
ลูกเก้าเจริญครับผม เบิ้งบันท้ายเด้อครับผม เอาหางยาวๆเป็นพัวไข่สวยเด้อครับเด้อ นี่ครับเล็บแข้งเล็บขาดี โอ้เตะแต่ตัว นี่ครับผม ลูกเก้าเจริญอายุเท่าไหร่นะครับเนี่ย
อายุ
ฮะ
ตกน่อง
ปีกว่า ตัวนี้เปิดเท่าไหร่เนี่ย
เปิดไป 43,000 ครับต่อได้
43,000ต่อรองได้ นี่ครับผมลูกเก้าเจริญ ผู้ใดสนใจนะครับเด้อเล็บแข้งเล็บขาดีครับผม เอาเบอร์โทรศัพท์ได้
092 ครับ
092
605
605
4678 ครับ
4678เอามาจากตัวเมื่อนี่
มาสองครับ
ครับผมอีกตัวนึงนี่เป็นลูกผู้ใดครับเนี่ย
ลูกเบิ้มครับ
ตัวนี้ลูกเบิ้ม
ครับ
นี่ครับผมจับเขาขึ้นได้ นี่ครับผม ตัวนี้ลูกเบิ้มพันล้านเลยครับเด้อ ตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่เนี่ย
47,000 ครับ
47,000เอาตัวนั้นเปิดเท่าไหร่ก็ 43,000ตัวนี้เปิด 47,000ครับผม ลูกเบิ้มพันล้านเด้อครับเด้อ นี่ครับผม ควรก็ดีครับผม FC ควรก็ดี อายุกี่ปีแล้วครับเนี่ย
ปี 2 เดือน
ปี 2 เดือน ความสูงประมาณเท่าไหร่
ไม่ได้วัด
นี่ครับผมควายเขาอยู่สีบุเหลืองนี่ได้เนาะ กิ่งกลางสอบถามไปแล้วได้เด้อครับเด้อเอาควายผูมา2ตัวครับ แล้วจับเจ้าควายผูครับผมรอ ลูกเบิ้มพันล้านเบื้องหน้าเบื้องตา 47,000 ราคาเขาต่อรองได้ นี่ครับผมโอเคครับผมมันๆนะครับเด้อ นี่ครับผมแม่ลูกลูกผู้ลูกแม่
ลูกตัวเมีย
ลูกตัวเมีย เปิดไปเท่าไหร่ก็
35 ครับ
35,000
ครับผม
แม่นี่ครับผม FC ครับผม ราคา 35,000 แม่ลูกลูกแม่แม่เขาผสมไปครับเนี่ย
ไม่รู้ เป็นควาย
โอ้ครับผมเอาเบอร์โทรศัพท์นะครับผม
062
062
120
120
8917
8917ควายเขาอยู่ไสครับผม
อยู่ชุมแพครับ
อยู่ชุมแพ 35,000 ราคาต่อรองได้
ได้ครับ
มีครับผม FC ควายอยู่ชุมแพเด้อ 35,000 ครับผม
ครับครับครับ
นี่ครับผมแม่ลูกลูกแม่
ครับ
นี่ครับผมแม่ลูกลูกแม่ 35,000 ต่อรองได้ผู้ใดทุนบ่หลายเด้อครับเด้อ กิ่งกลางสอบถามพี่แล้วได้ครับผม โอเคครับผมมันๆนะครับเด้อ นี่ครับผม
แต่ว่าวันนี้เขามันดีใจหน่อยใจไหล
เปิดเท่าไหร่เนาะครับพี่ ให้เปิดเท่าไหร่ เอานี่เด้อครับเด้อแม่ลูกไว้
ครับ
ลูกแม่
แม่ครับ
เป็นลูกผู้ใดครับนี่
หลานเบิ่มครับ
หลานเบิ่มพันล้านเด้อครับเด้อ
แม่ผสมแล้ว19
แม่ผสมพ่ออะไรไปครับ
พ่อเก่าครับ
หลานลูกเบิ่มพันล้านอ่ะ นี่นะครับ โอ้ยเลี้ยงเอ้ยครับผม นี่เด้อครับเด้อ แม่นี่สูงประมาณเท่าไหร่ครับ130
6 บาท
3ประมาณนั้นนะครับผมเปิดเท่าไหร่ครับผมเนี่ย
เปิดไป 70,000 ครับ
70,000ต่อรองได้เนาะครับเนาะเอาเบอร์โทรศัพท์ได้
064 ครับ
064
806
806
3956 ครับ
39
56
56ครับผมเบอร์ห้องอยู่ใส่ครับผม
อะไรก็ครับ
ควายอยู่จังหวัดใดครับผม
เพื่อพ้นครับ
เมืองพลครับผม นี่นะครับเด้อ FC ครับผมแม่ลูกลูกแม่โอ้ยมางามคุลุยแท้เบิ่งดิ ขอตันจะลืออยู่ เอามาจากตัวไอ้
ครับมัน
คมนั่นกับแม่นแต่ เอา คมนี่เขาเปิดไปเท่าไหร่เนี่ย
47,000ครับ
เนี่ย ลูกผู้47,000ราคาก็ต่อรองได้คือเก่านั่นแหละครับผม แม่ได้ขายจากตัวไป นี่ครับผม47,000คมนี่แม่นไป อันนี้47,000เนาะ อันนี้47,000ก็ต่อรองได้ครับผม แม่นี่อ้างไงนะครับเด้อเป็นลูกผู้ราคาก็47,000นะครับผม
ลูก
เอามาหลายคมครับอันนี้ลูกผู้ลูกแม่ครับนี่
แม่ครับ
คมนี้เอาห้องไว้เท่าไหร่ครับ
ห้อง92,000ครับ
92,000แม่นี่สูงประมาณ
137ครับ
137เนาะครับเนาะเบิ่งได้ลูกไหม92,000ควายอยู่เมืองพลนะครับเด้อนี่ครับผมผู้ใดสนใจ นี่ครับผมลูกแม่เอาเบอร์อีกนะครับผม
064
064
806
806
3956ครับ
3956นี่นะครับแม่ลูกลูกแม่92,000ได้เนาะราคาต่อรองได้ครับผม เอาโอเคครับผมมันได้เด้อครับผม นี่ครับผมบรรยากาศเด้อครับอยู่ในตลาดนัดอำเภอศรีบุญเรือง นี่แหละครับผม พ่ออ้วนชุมแพเด้อครับเด้อบ่ได้เห็นโดน ตัวนี้เปิดไปเท่าไหร่ครับนี่
เปิดไว้35บ่าวโจ
35,000ราคาเขาก็คือเก่าเนาะต่อรองได้ นี่ครับผม เบิ่งบันไทยเด้อครับผมหางยาวเป็นพัวดีครับผม ความสูงประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย
129 30นี่แหละครับ
ประมาณนี้นะครับผม
ครับผม
เอาเบอร์โทรศัพท์นะครับ
086
ครับผม
983 6548โทรได้ตลอดครับพ่ออ้วนชุมแพ
ราคาต่อรองได้
100 กิโลส่งฟรี100 กิโล
100 กิโลส่งฟรี
ครับผม
ครับผมเอามาจากตัวเมื่อนี่
เอามาสองขายไปนั่งนะครับผม
โอเคครับผมมันเด้อครับเด้อ
ครับขอบคุณครับ
ครับผม นี่แหละครับ ว่าจะมาทายควายเบิ่งราคาแพงที่สุด
ว่า200ก็ได้เนาะเดี๋ยว
ว่ามันแบ่ครับผมว่ามันแบ่ ราคาเท่าไหร่ก็ไอ้เนี่ย
ซื้อกัน3,700ครับ
3,700ครับผมเบิ่งนี่ครับโอ้ยเบิ่งอีหล่า
ซื้อไปลูกหนึ่งซื้อแล้วครับ
ว่ามันแบ่3,700มันนะครับเด้อเพิ่นขายกันพอดีครับผม คันมีผู้จากซื้อต่อขายบ่นี่
ขายครับร้อยเดียวก็ขายต่อเขาบ่ค่าเนาะร้อยเดียวเอาไม่ได้ค่าเรา
เพิ่นซื้อกัน3,700เด้อครับเด้อ
3,800ก็ขายครับ
นี่ครับผม3,800ก็ขายครับผม โอเคครับผมมันเด้อครับเด้อนี่ครับ
ไอ้เดี๋ยวผมย่างมานะครับไอ้
นี่แหละครับผมบรรยากาศเด้อครับเด้อ ใส่แม่ของแม่ได้แม่ ของแม่ตัวใดเนี่ย แม่เปิดเท่าไหร่ครับเนี่ย
ตัวละ26
26เบอร์โทรศัพท์จำได้บ่ จำได้อยู่เนาะ เดี๋ยวครับตัวนี้ 26,000 นะครับเด้อนี่ครับผม 26,000 ครับผม แม่มาจากตัว ได้ตัวนึงนี่ ราคาเดียวกันบ่ 26,000 ครับผมเดี๋ยวก็ถามเบอร์โทรศัพท์ตัวนี้ก็ 26,000 ครับผมนี่ 26,000 ผู้ใดสนใจนะครับเด้อ กินกลางสอบถามแม่แล้วได้ แม่ขอเบอร์โทรศัพท์ได้แม่061ครับผม0503178พอมีเนาะแม่เนาะ คุยเสียครับผม
ไว้อยู่คนอีกที
คุณลิ้นจีเนี่ยครับผม 26,000 สองตัวครับผมตัวละ 26,000 ครับผม นะครับผมกล้วยปีกล้วยนะครับเด้อผู้ใดสนใจครับผมโทรสอบถามแม่แล้วได้ โอเคครับผมมันๆได้แม่เด้อ นี่แหละครับผมผู้ใดอนุรักษ์ไว้ตู้ท่านพอแล้วมา ได้จากปีแล้วเนี่ย ไว้ได้จากปีแล้ว ปีกว่าๆนี่ครับไว้ตู้แท้ที่พ่อ นี่ครับผมเบิ่งด้วยบันไทย ผู้ใดสนใจอนุรักษ์ไว้ตู้ว่าท่านเพิ่นว่า เอาตัวนี้ก็ตู้ตัวนี้ พ่อเราเอามาสองตัวนี่ครับนี่ครับตัวหนึ่ง ตัวนี้สูงกว่า พ่อเปิดราคาเท่าไหร่ครับ
เปิดราคา70
ตัวละ 35,000 เนาะ นี่ครับตัวนี้ก็ 35,000
ต่อรองกันได้
ตัวนี้ก็ 35,000 ผู้ใดสนใจนะครับเด้อพ่อมีเบอร์โทรศัพท์บ่ เอาเบอร์ยังพ่อ
065
065
0014
0014
500
500 ควายอยู่ใส่พ่อ พ่ออยู่จันอยู่ใส่บ้านหยัง
โนนสว่าง
มนุษย์สว่างกันดินทางดินซ้อนเนี่ย พ่อยังครับผมพ่อซื้อไว้ไหนก็
นวล
พ่อนวลนะครับเนาะควายตู้สองตัวนี้นะครับเด้อ คู่นี้ 70,000ถ้าเอาก็ต่อรองได้นะพ่อเนาะตัวละ 35,000นี่นะครับเด้อผู้ใดสนใจครับผม พ่อนวล อยู่สีบุเหลืองนี่แหละครับผมความสูงกับประมาณ135โอเคครับผมมันๆเด้อพ่อเด้อนี่แหละครับผมบรรยากาศตลาดนัดอำเภอศรีบุญเรือง
เปิดราคาถือเห็นตัวไปตัวละหมื่น
65,000นี่ครับโจเฮ็ดผมเนี่ย
เปิดเท่าไหร่ก็ 65,000 65,000แม่ลูก ผมนี่ที่ 65,000
สามตัวครับผม
เอ้า
แม่หมด
ตัวสามตัว 65,000
ตัวนี้ก็ท้องได้5 เดือนแล้วครับผม
พี่น้องเอ้ย 65,000ว่าซั่น
แม่สาวเราท้องได้
สามตัวสี่ในท้อง
สี่ในท้อง
นี่ครับผม สามตัวนี้เด้อครับเด้อ 65,000 เอาเบอร์โทรศัพท์เนี่ยพ่อ
094
094
160
160
4762 ครับ
4762 ควายเฮาอยู่ไสนะ
บ้านธาตุนะครับ
บ้านธาตุนี่นะ บ้านธาตุน้อยนะ บ้านธาตุใหญ่นะ
บ้านธาตุน้อยครับ
บ้านธาตุน้อย
บ้านพ่อยาว
65,000 สามตัว สี่ในท้องเนาะ
ครับผม
ประกันท้องบ่แม่เนี่ย
ประกันท้องเลยครับผม ประกันท้อง 100% เลยครับ หมอลวงเลยครับ
นี่ครับผม คันเพิ่นเอาแต่ตัวเดียวเดียวก็ได้เห็นบ่เนี่ย
ได้ครับผม
65,000 ครับผม สามตัวต่อรองได้เด้อครับเด้อ นี่ครับผม อยู่บ้านธาตุของพ่อยาวนะครับเนาะ โอเคครับผม มันๆ เด้อพ่อเด้อ ครับผม นี่ครับผม นี่ครับผม บรรยากาศเด้อครับเด้อ เอฟซี เอาตัวนี้ก็แม่นติ เปิดเท่าไหร่นี่
แม่นครับ เปิดไว้ 37
ตัวผู้ตัวแม่ 37,000 จะเอากลับบ้านเลยติ
บ่ เดี๋ยวขึ้นบุญก่อน
ไปจูงไปพุ่นไป 37,000 ลูกผู้ใดครับ ลูกล่ำซำ มีเอกสารบ่
บ่ บ่มีครับ
บ่มีเอกสารนะครับเด้อ คมโตครับผม ลูกเจ้าล่ำซำครับผม นี่ครับผม เบิ่งหน้าเบิ่งตา ควาย โอ้ แข้งขาดี สูงดีครับผม นี่เลี้ยงไว้ เปิดไปเท่าไหร่ครับ
37,000 ครับ
เอาเบอร์โทรศัพท์เนี่ย
094
094
526
526
8862
8862 ครับผม ห้อยเต้ยนะครับเนาะ ภูเขียว ผู้ใดสนใจนะครับเด้อ กิ่งกลางสอบถามได้ มันๆ นะครับเด้อ ครับผม ลูกเจ้าล่ำซำครับผม โอ้ มาถ่ายกันครับผม งัวกลับมาพ้ออีกแล้ว อย่าบอกได้ นี่ครับผม ตัวที่ถ่ายเป็นตัวแรกเด้อครับเด้อ ตัวนี้ลูกเจ้าทองเอกครับผม เพิ่นกำลังเบิ่งกันอยู่ครับ เปิดไว้ 190,000 บาทครับผม นี่ครับผม ลูกเจ้าทองเอกครับผม เบิ่งหน้าเบิ่งตาเด้อครับผม ผู้ใดสนใจนะครับ เพิ่นกำลังเบิ่งกันอยู่ครับ ควายงามก็คือควายงามนะครับผม จังใดเพิ่นก็ว่าควายงาม ความสูงเท่าไหร่ครับ กำลังเบิ่ง เท่าไหร่ครับ สูงเท่าไหร่
40
39 ไปหา 40 โอ้ย คอแม่ สอนครับ นี่ครับผม ถ่ายตัวแรกแล้วก็ถ่ายตัวสุดท้ายครับผม ถ่ายเบิ่งนะครับเด้อ ควายงาม โอเคครับผม กดกระดิ่ง กดซับสไครบ์ กดติดตามให้บ่าวโจนี่นะครับเด้อ หาคลิปใหม่ๆ มาให้เอฟซีหรือแฟนคลับได้รับชมครับผม สวัสดีครับ
ลูกเบิ้มพันล้านน่ะ มันอยู่ในท้องข่อยเป็นล้าน แม่มันน่ะ แม่น 150 แม่น